สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้อยู่ในเกม Roblox วันนี้ผมมาปรุงยาคนเดียว ผมถอดหน้ากากไม่กล้าออกและเหลือแค่ Robot Infinity อย่างเดียวนะ หน้ากาก Infinity ก็ใส่เอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวหัวมันล้าน โอ้โห นั่นแหละท่านผู้ชม อ่ะ อุ๊ย ตื่นมานอนเลยเฉยเลย โอ้โห ปรุงยาแล้วต้องเอายาทั้งหมดออกก่อนนะท่านผู้ชม เอายาทั้งหมดออกก่อน กดตรงไหนเนี่ย งั้นเอายาทั้งหมดออกก่อน นี่ใส่ไม้ไผ่ลงไป แล้วก็ใส่น้อยหน่า แล้วก็ใส่ตีนยีราฟ ใส่สมองลิงบาบูน แล้วก็แซนด์วิชเน่า แล้วก็ ตุ๊กตาใส่ลงไป แล้วก็ปรุง นี่ปรุงขึ้นมาเลย วันนี้ผมถอดหน้ากากแล้วนะ ก็ น่าจะดูแปลกๆหน่อยนะ คลิปข้างหน้าผมจะใส่แล้วนะท่านผู้ชม โอเค ดื่มดื่มดื่ม อุ๊ยตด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  นอน นอนแป๊บ ทิ้งตัวแบบตดกระเดว้าย ทิ้งตัว อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ แต่เดี๋ยวก็ชินเองแหละนะท่านผู้ชม ยุบน้ำก่อน แล้วน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นมา ก็แสดงว่าเรากดน้ำไม่หมดแล้วนะท่านผู้ชม เราจะทำอะไรดี เราจะอยากทำไอ มันนั้นน่ะ ทำไป หาพริกอันนั้นน่ะ แป๊บนึง อุ้ยมีคนกล้ามใหญ่อะงั้นเราจะผสมกล้ามใหญ่ลงไป เราไม่ใส่ระเบิดนะท่านผู้ชม เราจะใส่ยังไงให้กล้ามใหญ่ดี อันนี้ไม่ได้ดิ เอ้ย เราหยิบตีนยีราฟมาแล้ว ไม่เอา เอาปลา แล้วก็นก เอ้า อะไรเนี่ย น้ำยาปลา ดื่มดิ ฮะ น้ำยาว่ายน้ำเหรอ น้ำยาว่ายน้ำท่านผู้ชม ผมอยากไปเอาแมงมุมว่ะ เอ๊ะอันนี้อะไรอะ เอาหาย แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมแมงมุมอยู่ตรงนั้นใช่ไหม <laughs> เสียงลือมากแล้วโอ้ย แป๊บหนึ่งตรงนี้คือ ที่วิ่งแข่งเหรอ ป้าไม่รู้ดิ นี่คือแมงมุมเหรอ เอาแมงมุมได้อ๋อ เอาแมงมุมได้ตรงนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปเอาแมงมุม แมงมุมอยู่ไหนอะแมงมุมอยู่ไหน แมงมุมอยู่ไหนเอ่ยท่านผู้ชม แมงมุมอยู่ไหนอะ อาจจะอยู่ทางนี้ปะ ใช่ไหมท่านผู้ชม น่าจะใช่ไหม ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหาแมงมุมได้แล้วก็น่าจะ ผสมแมงมุมเข้าด้วยกันแล้วก็น่าจะปิดคลิปเลยอุ้ย แล้วใครแปลงร่างเป็นปลาปักเป้าเนี่ย แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมตรงนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยรังแมงมุม ที่บ้านอะไรอ่ะ เฮ้ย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 บ้านใครเนี่ย บ้านใครวันเนี่ยเอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ หรือว่ามันต้อง ไอ้นี่ปะนอนก่อน ต้องตายก่อนเกิดตรงไหน ตายเกิดตรงนี้นะ ตรงนี้คือปรุงยาได้ไม่เอาอ่ะเอ้ยนี่ไงพริก เฮ้ยแมงมุมเอา พริกกับแมงมุมหยิบไม่ได้ ทุกคน เย่ โอ้โห ก็นึกว่าจะหาเจอ ให้ไปหาอะไรไม่เอาแล้ว ภารกิจของเราวันนี้คือหาแมงมุม แมงมุมนะท่านผู้ชมแมงมุมมายุ่มหลังคา แมวเกียนปลาหมาเห่าห้องห้องทุย แป๊บนึงตรงนี้คืออะไรอะตรงนี้คือที่เอานก โอ้ตรงนี้คือนกนะท่านผู้ชม ก็นึกว่าอะไร นึกว่าแมงมุมอยู่บนต้นไม้ไม่ใช่ทุยลิง เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่มันนกเหมือนกันนี่แล้วมันตกลงมาได้ไงวะเนี่ย เราอยากหา ที่เป็น แมงมุมมันนั้นน่ะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ถิ่นฐานอยู่นี่ใช่ไหมถิ่นฐานเราอยู่นี่ยุบน้ำก่อน โผล่น้ำขึ้นมาต้มน้ำใหม่ แล้วเราจะ ทำน้ำยาวิ่งเร็วยังไง ล่ะ น้ำยาวิ่งเร็วผสมขายีราฟไปเลย เอาสี่อันเลยนะผู้ชม ผสมขายีราฟไปสี่อัน แล้วก็ผสมออกมาเลย กินดื่ม วิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็วนะผู้ชมวิ่งเร็ววิ่งอย่างเร็วอ่ะแต่มันเร็วไม่พอดิ กลับบ้านเกิดสิแล้วก็ ไปเลยแล้วก็ เอาไปเลย กินเป็นคูณแปดนะผู้ชมนี่ใส่ไปแล้วก็ปรุงออกมาเลยดื่มเร็วกว่าเดิมไง เร็วกว่าเดิมไงนี่ขายีราฟบิ๊กเบนผมไง แบบนึงนะผมจะไปเอาสิ่งของที่ไม่คาดคิดให้ดูไง นี่ไงมันคืออะไรวะเนี่ย ลิงเหรอลิงบาบูเหรอท่านผู้ชมเอ๊ะไม่เก็บ เอ๊ะเก็บหัวลิงได้เอาไปผสมปะเนี่ย หรือเอาไปเก็บ แล้วมันก็จะมีน้อยหน่าอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมโอ้โห ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าใครหาไม่เจอมาดูช่อง Boss Channel คลิปนี้ได้เลยนะ หรือไม่ก็ หาหรือเป็นการขี้โกงอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมอุ้ยบ้านเราไม่ได้อย่างนี้ อาณาจักรอยู่ไหนนะอาณาจักรเรานี่ไงนี่ไงมีหัวลิงไหมให้เก็บไหม ไม่มี โอ้ยอะไรเนี่ยผสมได้อย่างเดียวเอ้า ไปไหนอะลิง ลิงไปไหน ลิงหาย โอ้โคไลเดอร์แป๊บหนึ่งนะ เราขอ โอ้ไม่ดิยุบลงไปก่อนเลย เราจะใส่สมอง แล้วก็น้อยหน่าลงไป แล้วก็วิ่งเร็ว คูณ8ไปเลยนะผู้ชม 4แล้วก็อีก4 4บวก4เป็น8นี่7แล้วก็8นี่ ลงไปเลยผสมออกมาโอ้โหได้น้ำถอย กินดื่มเลย Ghost Rider อ้าว ไม่ใช่นี่มันซอมบี้งั้นหรือซอมบี้ตัวจะระเบิดแต่วิ่งไม่เห็นเร็วเลยท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห <laughs> เหลือแต่ตัวแขนแล้วก็ขา โอ้โหหัวไม่เหลือหัว <laughs> โดนระเบิดหัว เฮ้ยทำไมตายอย่างเงี้ย กลายเป็นคนปกติสักที เอ้ยคว่ำ โอเค เราจะลดไปก่อนนะท่านผู้ชม เราจะทำน้ำยาตัวเล็กให้ดู นี่เล็กเอาแบบเล็กสุดๆไปเลยเล็กแบบเท่าพยาธิไงทำให้ตัวเล็กสุดๆไม่ตัวเล็กสุดๆนี้แต่ไม่รู้ว่าจะตัวเล็กหรือเปล่านะเอ้ยหดแล้ว เฮ้ยหดแล้ว หดแล้วสามารถใส่ตัวเองลงไปในหม้อได้แล้วใช่ไหม ใส่ตัวเองลงไปในหม้อ เอ้ยใส่ลงไปได้แล้วกลายเป็นน้ำยาสีแดง ปรุงออกมา กินดิ กินเอาย่อเล็กอีก ย่อเล็กอีกอ่ะ ใส่ตัวเองลงไปในหม้อได้ไหม นี่นะวิธีใส่ตัวเองลงไปในหม้อทำให้ตัวเล็กแล้วก็กระโดดลงไปนะท่านผู้ชม เป็นไงบริกเบนของผม เฮ้ยจริง boss channal เขาก็เปิดให้ผมดูนะท่านผู้ชม เราจะเอาแบบตัวเล็กพอดีก็ใส่3อันไปนะแล้วก็ปรุงออกมาเลย แล้วได้น้ำยาตัวเล็กแล้วก็กดยุบน้ำยาแล้วเราก็จะตัวเล็กไปด้วยแล้วจากนั้นเราก็ผสมน้ำยาอะไรก็ได้ หรือไม่ก็ผสมเราเข้าไป ย่า กลายเป็นสีแดงแล้ว น้ำแดงโซดาล้อเล่นนะ นะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งขอโยนให้เอ้า ไอเป็ดคนนี้ขอกินโชว์หน่อย กินโชว์กลายเป็นผมนะถ้ากินมันจะกลายเป็นผมนะถ้าใครกินอ่ะลองให้กินดูนะลองให้กินดูก่อนเอ้ย ไม่หยิบไปกินเลยหยิบไปกินเลยนะ หยิบไปกินเลย หยิบไปกินเลย หยิบไปกินเลยกิน <laughs> กลายเป็นผม มันกลายเป็นผมเขากลายเป็นผมท่านผู้ชมยาก๊อปปี้ร่างโอ้โหท่านผู้ชม แป๊บนึงผมจะให้คนอื่นกินแล้วก็ปิดคลิปกันเลยเอาไปกินเพื่อน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเพื่อนกินดิหยิบมากินเลยกินเลย กลายเป็นผม <laughs> กลายเป็นผม ก็ผมเอ้ามันรีล่างโอ้โหอะไรมาไปแล้ว